สวัสดี
จะเป็นตามแบบสาย จะมีสองสีอยู่ในร่างเดียวกันอะไรเงี้ยพิเศษ
อืม
<laughs> ค่ะ
คือค่อนข้างบู๊สมบุกสมบันเยอะเหมือนกัน
ค่ะใช่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในเมืองไม่ได้อยู่บ้านอะแบบ สถานที่แบบอะไรเงี้ยไม่มีเลยอะจะมีแต่แบบป่าเขาลำเนาไพร มีกิ้งกือเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเออประมาณนั้น
อืม
แล้วในบทเราเก่งด้านไหนอะคะ
อืม
เก่งทุกด้านเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นเทพแล้วเราก็เป็นเทพที่แบบปราบมารนะคะ ถึงเป็นชื่อว่าแบบธิดาพญายมอะไรเงี้ยจะแบบปราบทุกอย่างที่ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้เราก็เหมือนลงมาที่ยังโลกมนุษย์ มาปราบพี่แอนดรูอะไรเงี้ยค่ะ
อื
เห็นมีอาวุธตัวด้วย
ม
ใช่อาวุธขวัญก็จะเป็นดาบค่ะ แต่ละคนก็จะมีอาวุธไม่เหมือนกันน่ะทายาทเขาก็จะแบบต้องเหมือนพัฒนาเอ่อพัฒนาแบบพลังอะไรเงี้ยถึงจะแบบมีอาวุธ แต่ของขวัญก็คือแบบเราเป็นเทพอยู่แล้วอะค่ะของขวัญก็จะเป็นดาบแบบดาบเหมือนเจไดอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม
แต่จริงๆคือของจริงที่ขวัญเล่นคือท่อแป๊บนะคะ แต่ว่า
อ๋อที่เขาไปใส่
แต่เขาไปใส่ก็จะแบบโอ้ดาบสวยมากแต่ตอนถือคือแบบเอ๊ะแป๊บอะ
เออหลายคนชมว่าขวัญบู๊เก่งบู๊สวยแล้ว
ไม่หรอกค่ะก็จริงๆมาจาก มาจากการทุ่มเทของเวลาในกองถ่ายเขาค่ะเพราะว่าแบบอย่างขวัญยังเป็นแบบเด็กใหม่อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปเรียนข้างนอกเหมือนที่แบบคนอื่นเขาทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาเรียนในกองเรียนในซีนตอนนั้นเลยแล้วก็จะมีครูมีสามท่านน่ะครูคนแรกก็จะเป็นพี่หยงพี่หยงก็เป็นผู้กำกับคนที่สองก็จะเป็นพี่โค้กพี่โค้กก็จะเป็นแบบครูบอกคิวบูด้วยสอนเราด้วยอะไรด้วยครูคนที่สามก็จะเป็นพี่นิวอ่ะ พี่นิวก็จะแบบเพราะพี่นิวเขา
เขาไม่ค่อยได้บู๊ในอะไรเรื่อง
เขาชำนาญอยู่แล้วเขารู้เรื่องอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอย่างเวลาอยู่ป่าอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีที่วงที่วอร์มแบบมีต้นไม้พอต้นไม้วางพาดไปเสร็จต้นไม้หักแคลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาไม่มีแบบง่ามอะไรเงี้ยพี่นิวก็แบบมาช่วยถือขาให้ย่อบอกอะไรเราให้ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดแบบตอนแรกๆขวัญขวัญทำแล้วขวัญไม่ได้วอร์มก็แบบเดี้ยงเหมือนกันนะยึดยึดเส้นยึด
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องสักพักถึงจะเข้าที่เข้าทางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเริ่มมันไหมเริ่มสนุกไหม
ไม่อะ
เอาเหรอไม่ใช่ทางใช่ไหม
<laughs> ก็สนุกดีอ่ะก็ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเมืองไทยอากาศร้อนอ่ะ
อืม
แล้วก็คือสภาพสภาพอากาศที่เวลาเราถ่ายทำจริงๆคือเราไม่ได้แบบอยู่ในเมืองหรืออยู่ในที่ที่ที่เราสบายอะค่ะ
อืม
เราจะอยู่ในที่ที่แบบร้อนอบอ้าวมีแต่แบบแมลงคืออากาศสภาพบ้านเรามันแบบสถานที่ที่เราไปถ่ายอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่เอื้อค่ะ
อืมอืม
อืม
แล้ว
แล้วอืมเป็นเทพต้องแตกต่างจากมนุษย์ยังไงจากคนยังไงไหม
อ่า
คือเรื่องนี้จริงๆคือไม่ค่อยจะมีมนุษย์ธรรมดานะคะ
อืม
<laughs> เราจะมีความพิเศษคือเป็นเทพเหมือนกันหมดแล้วก็อย่างตัวทายาทที่จะเป็นเกรซพี่ออฟหรือว่าน้องๆเนี่ยค่ะเขาก็จะแบบแต่งตัวธรรมดาแต่ว่าน้องเขาก็จะมีพลังเหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะขวัญเป็นเทพแต่พี่
อือฮึ
อ่า
นิวเป็นเป็นมนุษย์แล้วรักกันยังไง
พี่นิวเป็นทายาทใช่อะ
เป็นทายาทครึ่งเทพ
เอามีมีเชื้อนิดนึง
ใช่ครึ่ง
ใช่
มีเชื้ออืมก็ก็รักกัน
เทพใช่
ค่ะ
ได้
ค่ะ
อืมอืม
ไม่มีใครเป็นมนุษย์ปกติเลยค่ะ
อ๋อ
เราเป็นเทพ
แต่ละคนก็จะมี พลังพิเศษ
ใช่ค่ะแต่ละคนก็จะมีพลังวิเศษของตัวเองมีของวิเศษของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกเอ่อดีไหมเพราะว่ามันเหมือนเป็นละครเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในตอนที่เราเด็กๆเราอาจจะมีจินตนาการแบบนี้ตอนที่เราดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ก็ดีค่ะสนุกดีค่ะแล้วก็เวลาเราเล่นไปบทเราไม่สามารถเดาออกได้ว่าแบบมันจะไปทิศทางไหนอะค่ะอย่างถ้าเกิดว่าละครดราม่าหรือ
อืม
comedy มันจะแบบมันมีรับส่งมันจะแบบมันก็จะวนวนเวียนกันใช่ไหมคะ
อืม
แต่อันนี้คือแป๊บๆเดี๋ยวก็จะแบบมีสัตว์ประหลาดมามีมนุษย์ค้างคาวเดี๋ยวมีผีดิบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบฮะ
เออ ต้องจินตนาการ
เวลาอ่านเราก็จะแบบตกใจ
เรามีจินตนาการ
เออ
ไม่มีจินตนาการเรื่องนี้ไม่ต้องใช้จินตนาการค่ะเพราะว่าทางนอร์แมนคนเขียนบทของเราเขาจินตนาการให้เราแล้วอ่ะเขาไปไกลแล้วเราก็แบบฮะเปิดบทมาโอ้อะไรอย่างเงี้ย
ไหมอะ อ่า
เออคืออ่านบทมาจะเห็นเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาว่ามี
ใช่ค่ะ
มีไอ้นู่นไอ้นี่มา
ใช่เซอร์ไพรส์ตลอดเราเล่นเราก็แบบฮะตื่นตื่นเต้นเลย
เออ
ขวัญเชื่อว่าคนดูก็ต้องแบบฮะเหมือนกัน
อืมอืม
เล่นแล้วมีงงบ้างไหม
ค่ะ
มีงงบ้างไหมอะ
มีงงบ้างไหม
งงเหรอคะก็ไม่ค่อยมีค่ะถ้างงก็จะอาจจะเป็นแบบงงเรื่องเรื่องคิวบูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบอย่างก็สงสารคนที่เล่นเป็นผู้ทางก้าวอย่างเงี้ยเพราะพี่เขาก็จะแบบช่วงแรกพี่เขามาช่วงที่ขวัญแบบใหม่เลยครั้งแรกเลยอะไรเงี้ย
อืม
ไม่พี่พี่เขาน่ารักไม่มีใครพลาดโดนขวัญเลยค่ะและคิวยาวมากแต่ขวัญโดนกระจายเลย
คือขวัญทำพี่เขาเจ็บตลอด
อ่าทำพี่เขาเจ็บ
ใช่ค่ะแล้วก็คือแบบอย่าง แล้วของขวัญคือแบบถ้าหมัดมือเท้าอะไรเงี้ยมันยังโอเคมันยังแบบเรายังกะได้เพราะว่ามันคืออวัยวะของเราใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นอาวุธ
แต่เนี่ยเป็นอาวุธที่เรายิ่งเป็นท่อแป๊บอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเราก็ไม่กล้าฟาดพอพอเราไม่กล้าฟาดก็กลายเป็นไม่ได้
ฟาดเต็มที่
อืม
เพราะแบบภาพไม่สวยดูไม่แรงแล้วก็พอฟาดไปก็โดนเขาอะไรเงี้ย
อืม
ท่อแป๊บมีแตก
ก็ต้องโอ๊ยไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามีมีมีแบบมีมีในพูดพูดทั้งเก้าจะแบบมีสองคนที่เป็นเพื่อนขวัญเรียนมาด้วยกันอย่างเงี้ย ตอนนั้นเขาเป็นแฝดขวัญก็จะแบบ เพื่อนเราเราก็กล้าทำใช่ไหมก็ทำไปเต็มที่เลยแต่พอมาดูอีกทีโอ้โหเลือดไหลหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออเออ
ค่ะ อ่าละครถ่ายไปถึงไหนแล้วจะออกไปชมเมื่อไหร่อะค่ะ
ก็ถ่ายไปก็เรื่อยๆแล้วค่ะก็ก็พอสมควรนะคะก็ไม่ได้ใกล้มากแต่ว่าเราก็พยายามเพราะว่าเรื่องนี้เราถ่ายยากไหนจะมี ซี จี ด้วยแล้วก็ ไหนจะเรื่องด้วยตัวบทด้วยแล้วก็สถานที่ที่เราไปถ่ายด้วยมันแบบต้องย้าย location เยอะอะค่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีแค่นักแสดงเรายังมีแบบพี่ๆที่เขาเป็นแบบ จับประหลาดอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเชื่อหนูนะคะดูแล้วตื่นเต้นมาก
อืมอืมเด็กๆน่าจะชอบใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมพูดถึงการร่วมงานกับพี่พี่นิว
พี่นิว
พี่นิว
หน่อยคู่กันครั้งแรกเนาะ
เคยเฉียดเฉียดกันมา
ใช่
ใช่คือพี่นิวก็ก็ก็เคยแบบสวนทางกันไปสวนทางกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้ก็บรรจบกันนะคะ
อืม
ก็ เปลี่ยนไปเยอะ <laughs> จากเมื่อก่อนที่แบบไม่พูดเลยเดี๋ยวนี้ก็แบบ
พูดเยอะ
พูดทำไม <laughs> แต่ว่าพี่นิวน่ารักค่ะแบบตลกอะไรเงี้ยมีอะไรก็แบบสอนน้องก็ถึงบอกว่าแบบเป็นครูอีกคนหนึ่งของขวัญเหมือนกันในด้านแบบคิวบูอะค่ะ
ค่ะ
อืมอื เขาแอบแกล้งเราไหม
เรื่องนี้คือไม่ต้องถามว่าใครแอบแกล้งใครดีกว่าค่ะคือทุกคนเลย ด้วยการที่อยู่กันเยอะเกินไปแล้วก็อยู่กันมานานมากอ่ะเป็นปีแล้วมั้งคะมันก็เลยสนิทกันแล้วก็แบบ กลมเกลียวกันค่ะอืมสมหัวกันตลอด
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
เอ่อฝากละครหน่อยค่ะ
ฝากละครหน่อย
ค่ะก็ฝากติดตามชมละครเรื่องธิดาพญายมด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ขวัญได้รับบทบูค่ะแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ยากสำหรับขวัญมากๆเลยค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะเพราะเรื่องนี้ถ่ายยากจริงๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออินเสิร์ตด้วยค่ะ พี่ขวัญเดี๋ยวถามสกู๊ปสกู๊ปหนึ่งได้ไหมคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ